สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำยามแลงของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่ฝายน้ำล้นอำเภอฝางนะครับ ผมชุมชนบ้านหัวฝายนะครับ ก็หลังจากที่ฝนตกหนักมา สองสาม วันนะครับ สถานการณ์น้ำตอนนี้โอ้โหเยอะเลยนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ก็พอมา พอที่จะเล่นน้ำได้นะครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลงก็มีเด็กๆเล่นน้ำแล้วเนาะ โอ้ยมีผู้เจ้ามาเล่นน้ำด้วย <laughs> นั่น skinhead เดรสส้มนะครับ บรรยากาศยามแลงเนาะ โอ้ยสายน้ำไหล งดงามยามแลงครับ ธรรมชาติก็แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบแบบเอ่อในเมืองนะฮะ แต่ผมชอบแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ชอบในเมือง <laughs> บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี วิวดียามแลงโอ้ย